ทำไมเมื่อคืน เราฝันเห็นงูสองตัวฉกกันด้วยวะ
ขอโทษนะครับ เอ่อห้องท่านผอไปทางไหนเหรอครับ
เอออยู่ชั้นสองครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
หมดคาบตั้งนานแล้วเมื่อไหร่มันจะมาสักทีวะ หิวข้าวแล้วเนี่ย
ครับ
หมดคาบตั้งนานแล้วทำไมมาช้าจังวะ
พอดีเด็กทำงานเสร็จช้าครับ
แล้ว เที่ยงนี้ไปกินข้าวที่ไหนอะ
ก็ ลงอาหารเหมือนเดิมอะครับ
งั้นเรา ไปกิน
สักครู่นะครับ ครับครูอัน
น้องมิวมาเสิร์ฟกาแฟแขกช่วยพี่หน่อยจ้ะ
ได้ได้ครับครูอัน เดี๋ยวผมขอตัวไปรับแขกช่วยครูอันก่อนนะครับ
อืม
พอดีท่านผอไปราชการ เดี๋ยวเอกสารฉบับนี้ฉันจะรับไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณผู้หมวดเลยนะคะที่จะมาดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนเราในปีนี้
ยินดีครับ
กาแฟครับ
อืม นี่ครูมิวค่ะ เป็นครูฝึกสอนของโรงเรียนเราในปีนี้ค่ะ ส่วนนี่ผู้หมวดเรนเป็นเครือข่ายสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนเราจ้ะ
สวัสดีครับผู้หมวด
สวัสดีครับ น้องมิว
อยู่ไหนวะ ปกติก็เอาวางไว้โต๊ะนี่หว่า
อ้าว แบตจะหมดแล้ว
เออมิว พอดีหาโทรศัพท์ไม่เจอว่ะขอยืมโทรศัพท์โทรเข้าหน่อยดิ
ได้ครับ
รหัสอะไรวะ
หนึ่งสี่ตัวครับ ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมชาร์จให้ผมด้วยนะครับ
เคเค นึกว่าหายไปไหน อยู่นี่นี่เอง รูปเนี้ยเหมาะกับหน้าจอมึงที่สุดแหละ มึงห้ามเปลี่ยนนะเว้ย ไม่งั้นอ่ะ กูไม่ให้มึงผ่าน
คิดว่าหลอดตายหรือไงวะ ง่วงจังเลยเนี่ย
กาแฟครับครูมิว แก้ง่วงสักหน่อยไหมครับ
ขอบคุณครับ
บ่ายแล้วไม่ต้องกิน เดี๋ยวนอนไม่หลับ ขอบใจสำหรับกาแฟนะครับ ผู้หมวด พิเรน ได้กาแฟฟรีแล้วเว้ย
ผู้หมวดครับ ผมขอโทษแทนครูพี่เลี้ยงผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสพี่พาไปกินที่ร้าน
ครับ อะไรของเขาวะเนี่ย
วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์กันนะคะ โดยการจับฉลากแบ่งทีมกัน งั้นเริ่มจากน้องมิวก่อนเลย ตามด้วยครูไหมคนสวยค่ะ เหลือสองหนุ่มสุดหล่อ ใครจะจับก่อนดีคะ
ผมครับ
พอหยุดยังไงแล้วค่ะ แก้วยิ่งเล็กๆอยู่ งั้นผู้หมวดเป็นแขก ผู้หมวดจับก่อนเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาลุ้นกันค่ะ ว่าใครจะได้คู่กับใคร เริ่มจากน้องมิวก่อนค่ะ
ผมได้เอครับ
น้องมิวได้เอ
ผมก็ได้เอครับ งั้นแปลว่าผมจะได้คู่กับน้องมิวแล้วใช่ไหมครับ
ก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะคะผู้หมวด เอิมเปิดก่อนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครูคีคะเรายังจำเป็นต้องเปิดอยู่ไหมคะ
คู่ใหม่เปิดเลยก็ได้ครับ เผื่อบีหาย
ครูคีจะหันไปไหนคะ
ต่อไปเป็นเกมสุดท้ายแล้วคือเกมคาบหลอด โดยเราจะให้คนหนึ่งคาบหลอดเอาไว้ ส่วนอีกคนคาบหลอดออกจากปาก เฮ้ย แค่คิดก็ฟินแล้ว งั้นเริ่มจากน้องมิวและหมวดเลนเลยค่ะ
เดี๋ยวผม คาบหลอดก็ได้ครับ
อืม
หรือผู้หมวดจะคาบหลอดหนูไหมคะ
เออ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ผู้หมวดอะ
กูล้มทับข้อมือมา เจ็บมากเลย มึง ช่วยถอดถุงเท้าให้กูหน่อยได้ไหม
เออ แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับ
นะ ถือว่ากูขอร้องละ
งั้นก็ได้ครับ
ขอบใจมึงมากนะ อ่าวันนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราเล่นเป็นทีม ไปเริ่มได้ เอาเล่นดีๆหน่อยเฮ้ย เข้าบอลดิเข้าบอลดิ
โทษนะคะครูคี
ครับ
อาทิตย์หน้ามีส่ง พี เอ อย่าลืมทำส่งนะคะ
อ๋อได้ครับ
อย่าลืมปรับแก้ด้วยล่ะไม่ใช่เปลี่ยนแค่ปก
ครับ อ่าหมดเวลาหมดเวลา
ผู้หมวดครับ
อ่ะ เรียกพี่เรนก็ได้ครับ
ครับ
ว่าแต่มีอะไรเหรอครับ
พี่เรนพอจะรู้จักบ้านพักดีๆแถวนี้ไหมครับ
ทำไมอะครับ
อ๋อ พอดีผมจะไปเช่าอยู่อะครับ ครูคีเขาน่าจะไม่สะดวกให้ผมอยู่ด้วยนานอะ
อ๋อได้ได้ครับเดี๋ยวยังไงพี่จะช่วยดูที่พักดีๆไว้ให้นะ
ขอบคุณครับ
เออแล้ววันนี้กลับบ้านยังไงอะ ให้พี่ไปส่งไหมครับ
เอ่อ
กลับบ้านได้แล้ว
แต่ปกติเราก็ไม่ได้กลับด้วยกันนะครับ
งั้นตั้งแต่วันนี้ไป เราต้องกลับด้วยกัน
ฮะ
พูดมากนะกลับได้แล้ว
เออ ฝากด้วยนะครับพี่บวชเรน
ได้ได้ครับเดี๋ยวพี่จะดูให้
มึงพูดอะไรกับไอ้หมวดพี่เรียนวะ
เรื่องของผมน่ะ
ความลับเยอะนะนะมึงอ่ะเก็บไว้ดีๆอย่าให้กูรู้นะ มึงทำหน้าบึ้งทำไม ยิ้มดิ กลับ
สงสัยจะต้องรีบหาห้องพักละ
อ่ะกูซื้อปังเกลือเจ้าดังมาฝาก
อะไรเข้าสิงเนี่ย
จะเอาหรือไม่เอา
กำลังหิวอยู่พอดีเลย
มึงรู้ไหมกูไปต่อแถวนานเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ยกว่าจะได้มา
อ่ะ กินด้วยกันไหมครับ อืม
อืม อร่อยจริงด้วย